นี้กับแฟนมีตเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ยอันดับแรกเลยนะคะ ขอบคุณพี่ณวัฒน์มากๆนะคะที่เป็น House Production ให้ทั้งหมดเลยในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆทีมทีมงาน เอ็ม จี ไอ ทุกท่านเลยนะคะ พี่ๆทีมงานก็ในช่วงเวลาเร่งรีบขนาดนี้พี่ๆเขาก็เต็มที่มากๆ ส่วนพี่ณวัฒน์ก็ช่วยฝ้ายเต็มที่มากๆสำหรับงานงานแฟนมีตครั้งนี้ที่สำคัญขอบคุณแฟนคลับทุกคนด้วยนะคะ แฟนๆทุกคนน่ารักมากทั้งไทยแฟนแล้วก็ international fan นะคะ งานวันนี้มันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่มีแฟนๆนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ
ฝ้ายล่ะรู้สึกอ่ะฝ้ายรู้สึกยังไงบ้างวันนี้
อ่ะอย่าง
fulfill เต็มที่เต็มอิ่มแบบ
โหเต็มที่เลยค่ะ อันไหนที่ไม่เคยลองทำฝ้ายก็ได้ลองทำกับงานนี้นะคะ งานนี้จริงๆแล้วแทบจะไม่ใช่แฟนมีตแล้วนะคะ แทบจะเป็นคอนเสิร์ตแล้ว เพราะว่าทั้งร้องทั้งเต้นหลายเพลงมากๆเลยค่ะ ก็เต็มที่มากค่ะ
อืมกระแสดีแบบนี้จะมีต่ออีกไหมครั้งที่สองครั้งที่สามไปเลย
ครั้งที่สองครั้งที่สามน่าจะเป็นช่วง birthday ค่ะ ช่วง birthday แต่ว่าช่วงนี้ก็เดี๋ยวมีผลงานให้แฟนๆได้ติดตาม ให้พี่ๆได้ติดตามกันแน่ๆค่ะ เร็วๆนี้เลยวันสองวันนี้เลย
ก็คือจะ เอองั้นแสดงว่าฝ้ายเองก็คือตั้งใจอยากจะจัดแฟนมิตอีกเหมือนกัน
<laughs> ครั้งหน้าจะเป็น birthday แล้วค่ะ อยากจะเป็นแบบว่า รวมคนที่รักฝ้ายแล้วรวมบุคคลที่ฝ้ายรักไว้ในงานนี้ให้ให้เรามาได้กอดกันอย่างที่ฝ้ายบอกว่างานนี้เราจัดขึ้นเพื่อแบบเราได้กลับมาโอบกอดกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อืมมีโอกาสที่จะไปจัดที่ต่างประเทศไหมฝ้าย
มีแน่นอนค่ะเร็วๆนี้ฝากพี่ๆติดตามชมด้วยนะคะ
คือมีโปรเจกต์มีแผนไว้หมดแล้ว
มีค่ะก็ก็ก็จะมีแฟนมีตต่างประเทศค่ะหลังจากที่ไทยเพราะว่าที่ที่จัดที่ไทยก่อนเพราะว่าฝ้ายอย่างที่ฝ้ายเคยบอกเลยว่าฝ้ายอยากอบกอดอบกอดแฟนแฟนแฟนไทยด้วยนะคะจะได้ไม่น้อยใจกันแล้วก็เดี๋ยวก็ไปต่างประเทศเพราะว่าที่ผ่านมาเราจัดแฟนมีตมาตลอดเลยค่ะแล้วก็วันนี้ก็ยินดีค่ะยินดีแล้วก็ดีใจมากๆที่เห็นแฟนๆมากันเยอะขนาดนี้ค่ะ
ปักหมุดประเทศไหนก่อนไหมคะแถบไหนอะไรยังไง
อันนี้ต้องอุบไปก่อนนะ เดี๋ยวใกล้แล้วใกล้แล้วเดี๋ยวบอกบอกบอกในในฟาเบลนะคะ
อ่าแล้ววันวันนี้แฟนๆต่างชาติเยอะมาก
แฟนอินเตอร์เยอะมาก
คนตั้งใจกันมาหาฝ้าย
โอ้ยขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็คงคิดถึงแหละค่ะไม่ใช่แค่แฟนๆคิดถึงนะคะฝ้ายเองฝ้ายก็คิดถึงแฟนๆเหมือนกันเพราะเราห่างหายกันไปสักพักสักพักหนึ่งเลยค่ะ ก็วันนี้ได้กลับมาเจอกันก็ดีใจค่ะดีใจมากๆ
อย่างเมื่อกี้ที่ฝ้ายบอกว่าเดี๋ยวกำลังจะมีผลงานในสองสามวันนี้พอจะบอกได้ไหมว่ามันเป็นเกี่ยวกับอะไรเป็นซีรีส์หรือเป็นโฆษณาหรือเป็นอะไรยังไงเอ่ย
spoil
เป็นเป็น magazine ค่ะเป็น magazine
อ่า
ยังไงเอ่ย
ซุ่มซุ่มถ่ายไว้เมื่องาน
ก็ถ่ายไว้ก็ไม่ไม่นานมานี้ค่ะแต่ว่าจะ launch ออกมาปีเอ่อเดือนเดือนหน้านี้ค่ะ
อ่าถ่ายคนเดียวเลยหรือว่ามีใครเซอร์ไพรส์
คนเดียวค่ะคนเดียวค่ะ คนเดียวค่ะ เพราะว่าเป็น magazine ที่ที่ติดต่อมานะคะ ก็ขอบคุณด้วยนะคะ อยากให้แฟนๆได้ชมเพราะว่าเซตเซต magazine นี้ฝ้ายเต็มที่มากๆจริงๆค่ะ
อืมฝ้ายตอน
ส่งออกไหมคะส่งไปต่างประเทศไหมอะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะอุ้ยนี่หนูบอกไปเยอะแล้วนะเนี่ย
อ่า
ฝ้ายตอนนี้เหมือนฝ้ายมาอยู่กับพี่วัดเต็มตัวเลยไหมตอนนี้
ฝ้ายไม่ได้ไม่ได้กลับมาเซ็นสัญญากับพี่วัดนะคะ แต่ว่าพี่วัดเป็น House Production ให้ในในงานวันนี้ค่ะ
อืม
ใน เอ็ม จี ไอ Hall ด้วยด้วยระยะเวลาที่เร่งรีบ ด้วยทีมงานด้วยคอนเซปต์งานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถ้าไม่ได้ House Production ของพี่วัดมันก็คงต้องยืดเวลาออกไปอีก แต่ด้วยความที่ทีมงานของพี่ณวัฒน์พร้อมมาก ก็เลยทำให้งานงานเกิดขึ้นได้เร็ว แล้วก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีค่ะ
อืมเราจะมีโอกาสได้เห็นฝ้ายกลับมาเล่นซีรีส์ไหม
ได้เห็นแน่นอนค่ะ
ในเร็วๆนี้
ได้เห็นแน่นอนค่ะ
อืม
แต่ว่ายังไม่ใช่เร็วๆนี้ ยังไม่ใช่เร็วๆนี้ค่ะ
อาจจะเป็นปีหน้าเลยเนาะถูกไหม
ปีปีหน้าก็ก็น่าจะประมาณนั้นล่ะค่ะ
อืม
แฟนๆน่าจะคิดถึงแย่
ถ้าถ้าไม่ใช่ค่ะใช่
อืม
เราเตรียม go inter ไหมแบบแฟนคลับต่างชาติหรืออะไรอย่างเงี้ยเราเยอะมาก
เตรียม go inter ไหมก็อยากขอให้แฟนๆ ช่วยติดตามชมคอย support ฝ้ายยังรู้สึกขอบคุณแฟนๆ อยู่ทุกครั้งนะคะไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นผลงานอะไรที่ฝ้ายที่ฝ้ายทำออกมาให้แฟนๆ ได้ชื่นชมฝ้ายรู้สึกว่ามันมีกำลังใจตรงที่ว่าฝ้ายรู้ว่าแฟนๆ ของฝ้ายรอฝ้ายอยู่ในในทุกๆงานไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ magazine หรือแม้กระทั่ง fan meet หรือ งานต่างๆ แฟนๆ ของฝ้ายค่อนข้างที่จะ คอย support อันนี้ฝ้ายรู้สึกว่า ฝ้ายขอบคุณมากๆ มันมันเป็นอะไรที่ที่ทำให้ฝ้ายรู้สึก fulfill มากๆอันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
อืมฝ้ายมีอะไรอยากบอกพี่วัดไหมเพราะว่าเหมือนแกก็เข้ามา
ด้วย
ในจังหวะเออ
มีอะไรอยากบอกพี่วัดไหมจริงๆแล้วฝ้ายอยากมีอะไรอยากบอกพี่วัดอยู่เสมอพี่วัดเป็นคนที่ คอย support ฝ้ายในทุกๆอย่างจริงๆเก้าปีแล้วที่ที่เรารู้จักกัน ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ วันที่ฝ้ายออกไปวันที่ฝ้ายอยู่นะคะพี่วัดก็คอยสนับสนุนวันที่ฝ้ายหมดสัญญากับพี่วัดพี่วัดก็ยังคงคอย support และให้กำลังใจฝ้ายอยู่เสมอไม่ว่าจะมีปัญหาหรือไม่มีปัญหาพี่วัดจะคอยช่วยปัญช่วยแก้ปัญหาให้ฝ้าย ได้เสมอ แล้วก็ไม่ว่าจะขอความช่วยเหลือพี่วัดกี่ครั้งพี่วัดก็ยังคงที่จะ support ฝ้ายเสมอเลยอย่างเช่นงานวันนี้ก็เห็นได้ชัดเลยว่า ถ้าถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้พี่วัดงานนี้มันก็คง ต้องยืดเวลาออกไปอย่างที่ฝ้ายบอกแต่ว่าขอบคุณพี่ณวัฒน์มากๆพี่วัดเป็นยังเป็นบุคคลที่มีบุญคุณกับฝ้ายอยู่เสมอแล้วก็ คอย ชื่นชม ภูมิใจ ในเวลาที่ฝ้ายได้เติบโตในเส้นทางของฝ้าย เวลาทุกข์ก็แค่กลับมาหา เวลาสุข ก็ยังอยู่
อืม
ก็เป็นบุคคลที่ฝ้ายรักและเคารพ ตลอดไปค่ะ
อืมมีโอกาสจะได้กลับมาร่วมงานกับพี่วัดไหมเพราะว่าเหมือนพี่วัดแก ตอนหลังมานี้ก็คืออย่างแกล่าสุดเนาะก็จะเขาเรียกว่าเหมือนปั้นดาราด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อันนั้นต้องเป็น อันนี้ยังไม่ได้มีการคุยกันค่ะ ยังไม่ได้มีการคุยกัน ถ้ามีอะไรฝ้ายพอจะช่วยได้หรือร่วมงานกันได้ก็ก็ยินดีค่ะ ก็ยินดี แต่ว่า ถ้าเป็นเรื่องแบบซีรีส์อะไรเงี้ยยังยังไม่ใช่เร็วๆนี้ค่ะ แต่ถ้ามาร่วมงานมาอะไรอย่างเงี้ยที่วัดอยากให้ฝ้ายมาช่วยฝ้ายก็ยินดีค่ะ
อืม ในในฐานะมิสแกรนด์นิดนึงทิ้งท้ายยินดีกับ รุ่นน้องเราหน่อยคนล่าสุด
ฝ้ายปรบมือจนมือฝ้ายเมื่อวานแดงทั้งประชุมทั้งดูมิสแกรนด์ไปด้วย
อืม
ยินดีกับกชเบลด้วยนะคะ แล้วก็น้องๆทุกๆคนที่ ได้มาเป็นสมาชิกของครอบครัวมิสแกรนด์นะคะ ก็อยู่กับพี่ณวัฒน์รับรองว่าชีวิตพุ่งปรี๊ดแน่นอนค่ะ ก็ยินดีกับทุกๆตำแหน่งนะคะ ใครที่พลาดโอกาสนี้อย่าเพิ่งเสียใจ เพราะว่าความสามารถของเราต่อให้เราไม่ได้ได้ตำแหน่ง ถ้าพี่ณวัฒน์เล็งเห็นว่าเรามีโอกาสทางด้านนี้ พี่ณวัฒน์ก็จะหยิบยืมมาแน่นอนค่ะ
อืม
ก็ยินดีกับน้องๆทุกๆคนนะคะ ขอให้ มีความสุขแล้วก็เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปในหน้าที่การงานของตัวเองนะคะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนด้วยนะคะ อุตส่าห์รอหนูขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณมากเลยค่ะ
ฝ้ายจ๋าฝ้ายจ๋ากล้องนี้จ้ะหนึ่งสองสาม รูปนะจ๊ะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
พี่ไฟขยับมาด้านนี้ก็ได้
ตรงนี้ใช่ไหมคะ
เออมันจะได้หมด หมดละ
Thailand
เอาสักหน่อยไหมเอาสักหน่อย
เอาสักหน่อยสักหน่อย
เอาพี่ฝ้ายเอาสักหน่อย
สุภาพรมะลิซ้อน
ไม่หลายคนอยากรู้อันนี้นอกรอบจะลดลงปะ
ไม่แล้ว เป็นกำลังใจให้น้องๆดีกว่าค่ะ
อ่า
แต่วันนี้ตอนใส่มงรู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่า เก้า ปีแล้วอะ
เออ
ตั้งแต่แบบอยู่กับพี่เต้ยมาตั้งแต่แรกอะ
แล้วแล้วตอนที่ออกมามันมันไม่มีแบบแรงกระเพื่อมในใจแบบเฮ้ย
โอ้ยมันมัน
อีกรอบไหมนี่อย่างเงี้ย
มัน เดี๋ยวเดี๋ยวมาตรงนี้ก่อน
อ่าตรงนั้นแหละเออเออเออ
มันมันมีความรู้สึกตั้งแต่ใส่มงเลยนะ เพราะว่า
เออ ภาพเก่าๆมันย้อนมาใช่ไหม
มงเนี้ยฝ้ายไม่ได้ใส่อีกเลย ตั้งแต่หลังจาก ฝ้ายอำลาตำแหน่งเนาะก็จะมีร่วมงานนั้นงานนี้แต่ว่าที่เป็นเวทีใหญ่ๆแบบเนี้ยฝ้ายไม่ได้เอามงกุฎแบบ ที่เป็นมงกุฎประจำตำแหน่งอะมาใส่อีกเลยอะเก้าปีแล้วอะมันเป็นอะไรที่รู้สึกว่าตอนที่พี่ๆเขาแบบทำผมเสร็จแล้วใส่มงให้แบบฝ้ายจะร้องไห้อะมันแบบ
เออ
แล้วแฟนๆที่ฝ้ายรักทุกคนจะได้เห็น moment นี้อ่ะมันแบบมันมันย้อนเวลากลับไปไม่ได้แล้วมันคือ timeless จริงๆก็คือสมกับชื่องานจริงๆว่าแบบทุกคนจะได้เห็นภาพบรรยากาศตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันของฝ้ายมันทำให้ฝ้ายรู้สึกว่าโอเคงานนี้ complete แล้วแหละ
อืมเพราะหลายคนยังแบบเขาเรียกว่านางงามรุ่นหลังๆยังไม่มีใครล้มประวัติศาสตร์ฝ้ายเลยนะที่ว่าได้ขวัญใจแล้วมงใหญ่แกนด้วย
โอ้ยต่างคนต่างวาระค่ะตอนนี้ก็คือน้องน้องที่ได้มงใหญ่นี่คือรางวัลแบบสายสะพายคือไหลมาถึงนี่แล้วนะคะ
เอ อ เออ
ไหลมาถึงนี่แล้วแต่ว่าก็ยินดีด้วยมันช่วงเวลามันต่างกันน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเดี๋ยวหาว่าแบบมันช่วงเวลาเก้าปีแล้วเดี๋ยวเอ๊ะมันมันมันเหมือนเพิ่งผ่านมานะ
เออไม่นานไม่นานปีสองปี
อ่าปีสองปีปีสองปีทันไหมคะปีสองสงขลา
เพราะแฟนนางงามยังเรียกร้องยังอยากให้รถทัวร์อยู่เลยนะ
พอแล้ว
เพราะหลายคนนี่ลุ้นมากเลยนะเผื่อแบบไป
พอแล้วค่ะ
เอ็ม ยู ที หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
พอแล้วค่ะ <laughs> พอแล้วค่ะก็ฝ้ายรู้สึกว่าฝ้ายเต็มอิ่มกับเวทีประกวดนางงามแล้วฝ้ายรู้สึกภูมิใจกับสิ่งที่ที่มีอยู่แล้ว
อืมแต่ก็ยินดีให้คำปรึกษารุ่นน้องได้ถ้าเกิดใครแบบเออ
ใช่ยินดีค่ะยินดีน้องๆตอนนี้คือเก่งมากๆเพราะว่าแบบทั้งเดินทั้ง performance บนเวทีทั้ง business ทั้ง brain ทั้ง body ทุกอย่างคือแบบก็คือ beauty queen นะคะจริงๆแล้วคำแนะนำของฝ้ายมันคือเล็กน้อยมากแต่สิ่งที่น้องๆพัฒนาตัวเองนั่นแหละค่ะคือสิ่งที่ที่เขาได้คำตอบอยู่แล้วในตัวของตัวเขาเองค่ะก็ยินดีด้วยค่ะ
ย้อนถาม ย้อนถามไปนิดนึงวันที่พี่วัดได้ลิขสิทธิ์ เอ็ม ยู ที ตอนนี้พี่วัดกลายเป็นเขาเรียกว่าเจ้าพ่อวงการนางงามคุมหมดเลยรู้สึกไงบ้าง
ฝ้ายดีใจกับพี่วัดมากๆฝ้ายยังแซวพี่ณวัฒน์อยู่เลยนะคะว่าเอาเวลาไหนนอนแต่เขาก็บอกว่า
อย่าว่าแต่พี่วัดเลยพี่เตย
<laughs> พี่เต้ยได้นอนไหมคะ <laughs> ตอนนี้ทีมงานของพี่ณวัฒน์เอาเวลาไหนนอน แล้วก็ตัวพี่ณวัฒน์ด้วยเอาเวลาไหนนอนอยากให้พักผ่อนกันเยอะๆนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ แล้วก็เป็นห่วงสุขภาพพี่ๆทุกคนนะคะ <laughs> พี่ๆเบื้องหลังทุกคนฝ้ายรู้ว่าทำงานหนักก็เพื่องานที่ออกมาให้แฟนๆได้ชม ให้แฟนๆนางงามได้ติดตามนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆฝ่ายเลยค่ะ ยินดีและภูมิใจด้วยเสมอค่ะ
อ่ะสุดท้ายแล้วขอจริตมิสแกรนด์ปีละหน่อย
เออขอแบบเมื่อกี้อีกทีสิ
อ่ะช้าช้าช้าๆนะพี่อัดก่อน
อุ้ยไฟไฟ
อะไร
ฝ้ายลืมฝากแบรนด์ตัวเองนะคะ Million Max นะคะ ตอนนี้ฝ้ายกำลังทำแบรนด์อยู่ ก็ได้รับการตอบรับอย่างดีมาก แล้วก็ปลายเดือนเมษาหรือต้นพฤษภาร้านฝ้ายกำลังจะเปิดแล้วเดี๋ยวบอกชื่ออีกทีนึงนะคะว่าชื่อร้านอะไร ร้านทำผมฝ้ายเนี่ยแหละค่ะ ร้านเสื้อผ้าเนี่ย
ปักตะกร้าไหม
เปิดตะกร้าไหม
ปักตะกร้าไหม
ตะกร้ากับออนไหม
เอาเลยไหม
ไม่ได้ฝากตะกร้านี่เป็นออนไลน์ค่ะ
ปักตะกร้าเลยไหม
สามารถซื้อได้ที่เว็บไซต์ Million Max นะคะฟังพร้อมเพรียงกันนะคะ ร้านตัดผมฝ้ายจะเปิดต้นพฤษภา นะคะ เดี๋ยวฝ้ายบอกที่ Fabel Entertainment นะคะว่า เป็นร้านชื่ออะไรนี้เซอร์ไพรส์ทุกคนทุกคนเคยได้ยินชื่อนี้แล้ว ทุกคนเคยได้ยินชื่อนี้แล้วนะคะ
คนไปสั่งได้ปะคะ
ได้สิคะถ้าพี่พี่ๆสื่อไปนะคะ ยินดีมากเลยค่ะ เดี๋ยววันที่ฝ้ายเปิดร้านรบกวนเชิญด้วยนะคะ
ปักตะกร้าทำบุญไหม ไม่ไม่ได้ไม่ได้
ไทยแลนด์ ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ